วันนี้บทความจากอัลเบโต กาเซียนะฮะชื่อว่า Four Disturbing Lessons Everyone Should Learn Before Turning forty บทเรียนสำคัญที่ทุกคนน่าจะเรียนรู้ก่อนอายุ สี่สิบ นะครับ ข้อแรกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเพื่อนส่วนใหญ่มีความสำคัญกับชีวิตคุณน้อยกว่าที่คุณคิด เขาก็ไปดูว่าเพื่อนมีแบบไหนบ้าง คือตอนเด็กๆเนี่ยเพื่อนสำคัญมากเนาะการได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพื่อนเนี่ยโอ้โห สำคัญจริงๆนะโดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นนะครับ เพื่อนเนี่ยมีทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันใน according to บทความฉบับนี้ กลุ่มแรกเขาเรียกว่า friendship for utility แปลว่าคุณเป็นเพื่อนกับคนนี้เพื่อร่วมกันทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรียนหรืออะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหนี้เพื่อนกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็เป็น connection ที่ดีแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันแบบในเชิงว่าเราพยายามที่จะทำอะไรด้วยกันให้มันไปถึงจุดมุ่งหมาย อันที่สองเนี่ย friendship for pleasure นะครับอันนี้อย่าสับสนกับเพื่อนแท้นะอ่าเดี๋ยวก่อน มันจะมีเพื่อนแท้เป็นข้อสุดท้าย friendship for pleasure เนี่ยเป็นคนที่คุณไปเมาส์มอยด้วยไปปาร์ตี้ด้วยเขาบอกว่า friendship for pleasure เนี่ยดูยังไงรู้ไหมมันมีมันมีเรื่องเล่าฝรั่งอันหนึ่งผมชอบนะเขาบอกว่าเพื่อนแท้กับเพื่อนเพื่อนที่เป็น friendship for pleasure เนี่ยนะมันจะต่างตรงนี้สมมติมีปาร์ตี้นะฮะมีปาร์ตี้เนี่ยคนที่เนี่ยเป็นกลุ่มนี้จะมาพร้อมกับไวน์แล้วเดินมาให้คุณมามาปาร์ตี้แล้วก็ไวน์มา แต่ว่าเพื่อนแท้เนี่ยจะอยู่ช่วยคุณเก็บบ้าน feel ประมาณนี้นะครับเพื่อนแท้เนี่ยจะสนใจ คุณเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่ต้องมีผลประโยชน์ไม่ต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเขาจะให้เวลากับคุณเมื่อคุณต้องการนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นเพื่อนแท้กับใครเนี่ยนะครับคุณจะให้เวลาให้อภัยให้ให้สิ่งดีๆแก่กันอยู่เสมอๆและคอยเตือนเมื่อเพื่อนทำสิ่งไม่ดีด้วย ซึ่งนั่นแหละคนที่เป็นเพื่อนแท้จริงๆนี่แหละมีความสำคัญมากในชีวิตคุณแต่ที่เหลือเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อันนี้คือบทเรียนที่หนึ่งนะครับข้อที่สองครับยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่มีชื่อเสียงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับคุณจะดึงดูดคนแย่ๆเข้ามาหาคุณเฮ้ยทำไมมันเป็นงั้นเอานึกว่าดึงดูดคนดีๆคนดีๆก็มาฮะแต่ว่าคนแย่ๆมันจะมาด้วยนะครับ แล้วก็การจัดการกับคนแย่ๆเหล่านี้ที่เข้ามาอยู่รอบตัวคุณไม่ว่าจะคนคนที่ว่าวิพากษ์วิจารณ์คุณเสียหายนะครับดูหมิ่นเหยียดหยามหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะคุณจัดการกับคนเหล่านี้อย่างไรเนี่ยจะส่งผลต่ออนาคตของคุณมากทีเดียว นะครับโชคดีที่เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายบางอย่างที่ช่วยช่วยจัดการคนไอ้พวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับเช่นกฎหมายหมิ่นประมาทนะพรบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งผมว่ามันโอเคอยู่นะฮะอันต่อมานะครับ nothing is what it seems นะครับบางอย่างเนี่ยเหมือนจะไม่ดีแต่ดี บางอย่างเหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะฮะโลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองสมมุติว่าเราเชื่ออะไรบางอย่างใครเนี่ยดูเรื่องการเมืองก็ได้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอยู่ดีมันพลิกฮะความเชื่อพวกนี้มันพลิกได้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าให้เราไม่เชื่ออะไรใครเลย แต่ว่าให้เราตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่าของที่เราคิดว่าเป็นของที่ดีมากวันนี้ เป็นความคิดที่ดีมากวันนี้เนี่ยเฮ้ยวันรุ่งขึ้นมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับเมื่อเรามีหลักฐานชัดเจนพอว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดไว้แล้วในตอนแรกอ่ะการจะเปลี่ยนความคิดได้เนี่ย สำคัญ เพราะเรามีอีโก้มาก เราเคยยึดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ถูกต้อง บางคนถึงขั้นยึดมาเป็นตัวตนของเราเองด้วยเนี่ยวันหนึ่งมันไม่ใช่แล้วอ่ะคุณต้องฝึกที่จะทิ้งของพวกนี้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องยาก แล้วก็เข้าใจว่าความจริงใหม่เป็นยังไงนะครับข้อที่สี่ครับเขาบอกว่า it's never too late until it is ชีวิตเราเนี่ยมันไม่สายเกินไปหรอกจนกว่ามันจะถึงเวลาที่สายเกินไปนะฮะแปลแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าว่ามันจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมั้งมันจบแล้วมั้งเช่น บางคนเป็นเอาง่ายๆนะที่ผมเจอบ่อยสุดผู้ใหญ่เติบโตขึ้นมารู้สึกว่าเราหมดเวลาสนุกละชีวิตฉันต้องเครียดต่อไปนี้เฮ้ยจริงๆไม่จริงบางทีความสนุกมันสามารถหาได้แม้ถ้าคุณจะอายุหก เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ตามนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเรื่องที่มาในถูกต้องแต่มาในเวลาที่ผิดไอ้แบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเกี่ยวกับ timing เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะมี timing ของแต่ละเรื่องเนี่ยในช่วงเวลาไหนเนี่ยเรื่องเดียวกันทำเวลานี้กับทำอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยผลอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้ คนที่ดูเรื่อง timing ให้มันเหมาะสมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมพูดแบบนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยแปลว่าอย่างนี้ฮะสมมติคุณเชื่อว่าการกระทำอันหนึ่งถูกต้องมากๆเนี่ยเรื่องนี้ถูกแน่นอนเป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้สิ่งที่คุณทำนั้นนะมันออกมาถูกจริงๆ เพราะถ้าคุณมั่นใจว่าเรื่องนี้ถูกแต่คุณดันพูดในเวลาที่ผิด หรือพูดด้วยลักษณะที่ผิด พูดด้วย manner ที่ผิด พูดด้วยน้ำเสียงที่ผิดหรืออะไรเงี้ยบางทีเรื่องนั้นมันอาจจะกลับกลายเป็นไม่ถูกได้นะ เรื่องถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีตัว content ของมัน มันมี สาม อย่าง content คือตัวเนื้อหา context คือบริบท และ time คือเวลา ทั้ง สาม อย่างนี้ประกอบกันจึงจะเป็นเรื่องที่พอเอาออกไปแล้วพูดออกไปแล้วทำออกไปแล้วเนี่ยมันจะได้ผลแบบที่เราคิด ถ้าอะไรสักอย่างผิดไปหรือผิดไปสองอย่างนะฮะบางทีผลตรงข้ามเลยนะ